ข้างๆว่า ลบราคาเราเที่ยวด้วยกันแล้วเหลือ 5,200 บวก หมายความว่าไง หมายความว่า ไม่ได้ลดเลย หรือลดไปแค่ 200 บาท อันนี้มันคือโกงปะ คือเอาเปรียบผู้บริโภคปะ ถ้าอย่างนั้นทางโรงแรมก็จะได้ 40% จากรัฐบาลไปเลยงั้นเหรอ หมายความว่า มันไม่โอเคอ่ะ มันโกงเราอ่ะ เรารู้สึกว่ามันแบบมันไม่ยุติธรรมอ่ะ มันเท่ากับมันไม่ได้ลดเลย เราก็เลยว่าแบบเสียความรู้สึก แล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีโรงแรมนี้โรงแรมเดียวที่ทำแบบนี้ แต่บอกตรงๆว่าเสียความรู้สึกกับ
หญิงสาวคนนี้เธอมีการออกมาอัดคลิปอย่างดุเดือดตั้งคำถามถึงโครงการภาครัฐอย่างเราเที่ยวด้วยกันนะครับเธอรีวิวครับว่าเธอเนี่ยไปจองโรงแรมเจอโรงแรมเนี่ยโก่งราคาครับราคากลับแพงพุ่งขึ้นเท่าตัวเลย ถามว่าลดแล้วเหรอเนี่ยมันเป็นการโกงประชาชนหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือทางโรงแรมก็ดีเนี่ยต้องจัดการแล้วนะ จองไปดูเหมือนโรงแรมไม่ได้ลดราคาลงเลยเหมือนจะแพงกว่าเดิมด้วยซ้ำมันเป็นการเอาเปรียบประชาชนผู้บริโภคและเชื่อว่ามีหลายโรงแรมด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ หญิงสาวคนนี้เธอเป็นการโพสต์คลิปเตือนภัยครับไปใช้บริการโครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่กลับพบว่าราคาที่พักเนี่ยถูกอัพราคาขึ้นเกือบเท่าตัวเนี่ย โดยระบุข้อความไว้บอกว่าโรงแรมแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5เอาเปรียบผู้บริโภคจริงๆ โดนเอาเปรียบนี่ในคลิปเนี่ยเธอเล่านะครับว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเธอไปใช้โครงการนี้แหละอยากจะไปพักที่พักที่หนึ่งที่ภาคตะวันออกเช็คข้อมูลราคาราวๆประมาณ 5,400 อัพนะครับราคาประมาณนี้โทรไปหาที่พัก และถามครับว่าราคานี้วันที่7เนี่ยจะลดอีก 40% ใช่หรือไม่ตามโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ปลายสายตอบว่าไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าราคามันจะปรับขึ้นอีก ไปดูทีเดียววันที่7เลย ก็เลยถามไปว่าปรับขึ้นหมายความว่ายังไงไม่ใช่ราคานี้ลดลงไป 40% หรอตามที่รัฐบาลเขาว่ามาปลายสายบอกว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่แจ้งราคาพร้อมกับบอกว่าให้ไปดูทีเดียววันที่7พอวันที่7ครับ7 โมงเช้าหญิงสาวคนนี้เธอเข้าไปดูราคาในเว็บจำได้วันที่ดูเนี่ยมันราคาประมาณ 5,400 บวก แต่พอเข้าไปดูราคาในวันที่7ราคาพุ่งไปถึง 8,000 บวกแล้วก็เขียนข้างๆว่าลบราคาเราเที่ยวด้วยกันแล้วเหลือ 5,200 บวกหมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่ได้ลดเลยหรือลดแค่200 บาทแบบนี้เอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า แบบนี้เนี่ยทางโรงแรมก็จะได้ 40% จากรัฐบาลไปเลยแบบนี้เหรอ เรารู้สึกว่ามันโกงเรามันไม่ยุติธรรมเท่ากับมันไม่ได้ลดลงไปเลยเสียความรู้สึก ไม่น่าจะมีโรงแรมเดียวที่ทำแบบนี้ ฝากถึงผู้บริโภคจะไปพักที่ไหนให้เช็คราคาดีๆบวกกันโหดร้ายมากจริงๆครับ
ขออนุญาตแชร์เรื่องราวประสบการณ์จากตัวเองในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ คือเราอะอยากไปพักที่พักที่หนึ่งทางภาคตะวันออกมาก คือเล็งไว้นานแหละว่าจะไปที่นี่ ก็เลยลองเช็คข้อมูล แล้วก็ รู้ว่าราคาเนี่ยมัน 5,400 บาทบวกใช่ปะ เราก็เลยโทรไปที่ที่พัก แล้วเราก็เลยถามเขาว่าโอเค ราคาเนี้ยเดี๋ยววันที่ 7อ่ะ มันจะลดอีก 40% ใช่ไหม ตามโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เขาบอกเราว่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้า ราคาเราไม่สามารถบอกได้เพราะราคามันจะปรับขึ้น อีก แล้วก็ไปดูทีเดียววันที่ 7 เลย เราก็เลยว่าปรับขึ้นหมายความว่าไงคะ ก็คือไม่ใช่ราคานี้เราลดไป 40% หรอ ตามที่รัฐบาลเขาว่ามาอย่างเงี้ย เขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะ แล้วเขาก็แบบไม่แจ้งราคา เขาบอกว่าไปดูทีเดียววันที่ 7 เลยนะคะ เราก็บอกว่าโอเค ได้ค่ะ พอวันที่ 7 ตั้งแต่ 7 โมงเช้า เราก็เลยรีบเปิดเข้าไปเลยว่าแบบโอเค ฉันจะไปดูราคาซิว่ามันเท่าไหร่ ก็จำได้ว่าตอนที่ดูอ่ะมัน 5,400 บวก แต่พอวันที่ 7 เข้าไปดู เฮ้ย ราคามันขึ้นเป็น 8,000 กว่าบาทบวก ซึ่งเราก็เขียนข้างๆว่า ลบราคาเราเที่ยวด้วยกันแล้วเหลือ 5,200 บวก หมายความว่าไง หมายความว่า ไม่ได้ลดเลย หรือลดไปแค่ 200 บาท อันนี้มันคือโกงปะ คือเอาเปรียบผู้บริโภคปะ ถ้าอย่างนั้นทางโรงแรมก็จะได้ 40% จากรัฐบาลไปเลยงั้นหรอ หมายความว่า มันไม่โอเคอ่ะ มันโกงเราอ่ะ เรารู้สึกว่ามันแบบมันไม่ยุติธรรมอ่ะ มันเท่ากับมันไม่ได้ลดเลย เราก็เลยว่าแบบเสียความรู้สึก แล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีโรงแรมนี้โรงแรมเดียวที่ทำแบบนี้ แต่บอกตรงๆว่าเสียความรู้สึก กับโรงแรมมาก เพราะว่าเราตั้งใจอยากจะไปพักที่นี่มาก แล้วก็ ฝากถึงผู้บริโภคนะคะ คือ ถ้าจะไปพักที่ไหนเช็คราคาดีๆ เพราะว่าน่ากลัวมาก เขาบวกกัน น่ากลัวโหดร้ายมาก แอบบอกอีกนิดว่าโรงแรมพัทยาที่อาหารเช้าบุฟเฟ่ปังๆ ป๊า